ท่านผู้ชมครับจากการไปประชุมของอสมก็ทำให้คุณโสภาเนี่ยได้มีเพื่อนมาเล่าเรื่องธุรกิจของ Giffarine แต่ต้องบอกว่าครั้งแรกเลยคุณโสภาไม่รู้จักหรอก
ค่ะ
แล้วก็ยังนึกไม่ออกด้วยว่าตกลงมันคืออะไรช่วยเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะก็คุณรัชนีได้เบอร์โทรศัพท์จากดิฉันไปแล้วก็ได้ไปหาดิฉันที่บ้าน
ครับ
โดยท่านไม่รู้จักว่าบ้านดิฉันอยู่ไหนแต่ใช้เบอร์โทรศัพท์นี่แหละค่ะในการนำทางไปค่ะ
ครับ ครับ
ไปกับคุณพัชนีพิมพิสารซึ่งเป็นแม่ทีมของคุณรัชนีศรีสุขอีกทีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ไปถึงคุณพี่ พัชนีพิมพิสารแกก็พูดแกก็เล่าในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของ Giffarine ให้ดิฉันฟังค่ะ
ครับ
ท่านรู้ว่าดิฉันอยากจะสวย
อืม
ท่านเดาใจดิฉันถูกท่านก็หยิบ รีเพรี่มา
ครับ
แล้วก็บอกสรรพคุณนะคะในรายละเอียดบอกว่าสารสกัดจากยีสต์ใช้แล้วหน้าเราจะเด้งอะไรประมาณนี้นะคะ
อืม
ผิวเรามันจะสวยอะไรประมาณนี้ที่ต่างประเทศนะคะของเรามันเป็นของระดับแบรนด์ระดับโลกส่งออกต่างประเทศต่างประเทศขวด
ครับ
2,000 กว่านะน้องแต่เนี้ยในหนังสือนี้520ถ้าน้องทำบัตรลดเพียง390พอดิฉันได้ยินคำว่าส่วนลดแค่นั้นเลยค่ะดิฉันก็ตัดสินใจทำบัตรลดลงไป
ครับ อ่า ครับ ครับ
คิดว่า ทำบัตรลดใช้สินค้าธรรมดาค่ะไม่ได้คิดจะทำธุรกิจ
ครับ ครับคือเพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจสมัครเนี่ยก็เพียงแค่ว่าเป็นคนรักสวยรักงาม
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาใช้ของดีมาทำอ่ะนะก็เลยตัดสินใจสมัครเราก็เริ่มต้นพูดง่ายๆเป็นผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซื้อของใช้แล้วซื้อ
ค่ะ
แบบนิดๆหน่อยๆซื้อเรื่อยๆหรือยังไงฮะ
ก็ในวันนั้นดิฉันก็ซื้อผ่าน 1,500 เลยค่ะเพราะคุณพี่แกบอกว่านอกจากได้ส่วนลด
ครับ
25% แล้วนะคะน้องโสภายังได้สิทธิประโยชน์จากบริษัทอีก
ครับ ครับ
ก็คือประกัน 120,000 บาทและนอกจากนั้นก็ยังได้เงินปันผลกลับมาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าขนมลูกก็ยังดีค่ะ
ครับ ครับ
แต่ดิฉันก็ไม่ได้ใส่ใจจุดนั้นค่ะเพราะคิดไม่ถึงว่ามันจะได้เพราะดิฉันใช้สินค้ามาในท้องตลาดหรือว่าห้างต่างๆดิฉันไม่เคยได้แม้แต่บาทเดียวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออนอกจากใช้สินค้าแล้วมันยังมีผลประโยชน์อย่างอื่นตามมาอีกด้วย
ค่ะ
ครับ
พอวันที่ 23 เลยค่ะคุณรัชนีได้เอา กระดาษใบขาวๆมานะคะพร้อมเงินปันผล360และในกระดาษนั้นเขียนประกันชีวิตด้วยมีประกันชีวิตคุ้มครองทำให้ดิฉันตกใจมากค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
วันนั้นดิฉันเห็นเงิน360
ครับ
ดิฉันมองเป็นมากมายเหลือเกินสำหรับความรู้สึกที่ดิฉันได้รับครั้งแรกค่ะ
ครับ
ค่ะดิฉันมองว่ามากมายเหลือเกินและดิฉันก็ถามคุณรัชนีด้วยความตื่นเต้นว่าพี่เงิน360 บาทนี้มันมาได้ยังไง
ครับ
นะคะและวันนั้นมีพี่น้องของดิฉันใช้สินค้าเหมือนกันและทำบัตรลดทุกคนก็ได้เงินปันผลตามกันไปคน10 บาท20 บาทแต่ละคนได้ทุกคนคนที่ทำบัตรลด
ครับ
แล้วดิฉันก็ได้ดิฉันก็มองว่า มันไม่ใช่เอาเปรียบเหมือนดิฉันเคยมองธุรกิจขายตรงทั่วไป
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมองว่าขนาดไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
ซื้อของใช้อย่างเดียวประกันคุ้มครองก็มีเงินปันผลก็มีด้วย
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่า360เนี่ยถ้าเทียบกับถ้าเป็นที่อื่นไม่ได้เลยบาทเดียวแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเป็นที่นี่ได้มา300กว่าบาททั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มมองเห็นแล้วสิครับว่าธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดตัดสินใจจะลองทำจริงๆจังๆมันน่าจะมีอนาคต ตอนนั้นคิดถึงเรื่องธุรกิจหรือยังครับ
ก็ ยังไม่คิดถึงค่ะอาจารย์
ยังครับ
คือณตอนนั้นยังอยากจะรู้อย่างเดียวว่า360 บาทนี้มันมาได้
มาจากไหน
มาจากไหน
อ๋อครับ
และประกันชีวิตเนี้ย120,000เนี่ยจากการใช้สินค้ามาจากไหนอยากรู้เพียงแค่นั้น
แล้วใครเป็นคนทำให้รู้ทีนี้
และทีเนี้ยคุณพี่พัชนีพิมพิสาร
ครับ
กับพี่รัชนีศรีสุขสองคนนี่แหละค่ะเขาโทรศัพท์มาบอกว่าถ้าน้องโสภาอยากจะรู้รายละเอียดทั้งหมด
ครับ อืม
เชิญไปที่ศูนย์สุราษฎร์ธานี
ครับ
ทุกๆวันอาทิตย์เขาจะมีการบอกการเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องอยากรู้อยู่ที่นั่นแหละค่ะ
ครับ
พอถึงวันอาทิตย์ท่านมาชวนดิฉันไปดิฉันก็ไปด้วยความอยากรู้ไปด้วยความตั้งใจค่ะ
ครับ ครับ
ไปถึงค่ะท่านก็แนะนำให้ดิฉันรู้จักกับคนโน้นคนนี้นะคะ upline ในสายงานค่ะคนนั้นคนนี้แล้วก็บุคคลคนนี้ประสบความสำเร็จแบบนั้นแบบนี้
ครับ ครับ
ดิฉันก็มองเห็น กิฟฟารีนนี้หลายๆคนก็ทำก็ประสบความสำเร็จนะ
ครับ
ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็แล้วแต่กรีดยางก็สำเร็จค้าขายก็สำเร็จรับจ้างก็สำเร็จทำงานประจำก็สำเร็จ
ครับ ครับ
รับราชการก็สำเร็จดิฉันมองไปเห็นแผนการตลาด
ครับ
ที่มาของรายได้
อืม
360 บาท จากการใช้สินค้ากิฟฟารีน
ครับ
ที่บริษัทจ่ายให้คืนกลับไปและดิฉันก็ตั้งใจไว้ว่าดิฉันจะเอาแต่ตำแหน่ง
อืม
Gold Star นั่นแหละ
อืมเห็นว่าเออเป้าหมายของเราเป็น
เอาตำแหน่ง Gold Star
Gold Star
ค่ะ
ครับครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะคะอาจารย์
ครับ
เราจะได้เงินปันผลประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท
ใช่
ดิฉันอยากได้เพียง 5,000 บาทค่ะ
ครับ
เพื่อเอา 5,000 มาซื้อสินค้ากิฟฟารีนในแต่ละเดือน
ครับ
เหมือนถ้าสมมติดิฉันซื้อไป 5,000 แต่ดิฉันก็ได้คืนมาอีกอะไรประมาณนี้เท่ากับใช้สินค้าฟรีค่ะดิฉันอยากได้แบบนั้น
ได้คืนมาอีก ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เลยมีเป้าหมายจะเป็น Gold Star
ค่ะ
ครับแล้วลงมือทำยังไงล่ะฮะตอนนี้เป้าหมายมาแล้ว
ก็พอไปปั๊บกลับมาถึงบ้านค่ะนอนไม่หลับ
ครับ
นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเลยค่ะเพราะว่าดิฉันก็ได้แนวคิดทางธุรกิจจาก upline ต้นสายคือคุณสุรินทร์ลอยสูงค่ะท่านก็บอกว่านอกจากรายได้
ครับ
แบบนี้แล้วนะคะธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนเนี้ยนะคะมันเป็นธุรกิจนะคะที่วันนี้เราเป็นเจ้าของนะคะเราเป็นเจ้าของร่วมกับบริษัทกิฟฟารีน
ครับ ครับ
โดยเราไม่ต้องใช้เงินลงทุนที่สูง
ครับ
เราเพียงมีคนเราก็ทำได้และธุรกิจนี้
ครับ ครับ
และไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นอกจากนั้นสามารถทำร่วมกับงานประจำได้
ครับ
ค่ะดิฉันกลับมาถึงค่ะ เอากระดาษ เอาปากกานะคะ จดรายชื่อทันทีค่ะ
ครับ
จดรายชื่อคือญาติพี่น้องและคนที่ดิฉันรู้จัก
คนที่เรารู้จักครับ
ค่ะ เพื่อจะเอาความรู้ความเข้าใจที่ดิฉันได้มาเห็นวันนี้เลยค่ะ
ครับ
และสิ่งที่ดิฉันได้รับ 360 บาท พร้อมสลิปนี้เลยค่ะ ไปหาเขา
อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือได้มา360บาทเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่กล้าเขาบอกโอ๊ยอาจารย์เอา360ไปชวนคนเนี่ยไม่มีใครเขาสมัครหรอกแต่คุณโสภาบอกไม่
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาไอ้360บาทนี่แหละไปเล่าให้เขาฟัง
ค่ะ ค่ะ
หลายคนบอกน้อยเลยไม่กล้าเอาไปโชว์แต่คุณโสภาบอกไม่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามองว่ามันน้อยเราก็เปิดใจคนไม่ได้แต่คุณโสภาเลือกที่จะเอาไอ้360บาทนี้ไปชวนคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพูดให้เขาฟังว่าไงอะฮะ
ก็ดิฉันเห็นดิฉันก็พูดด้วยความตื่นเต้นสิคะอาจารย์
ครับ
เพราะดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าทุกๆคนญาติพี่น้องของดิฉันหรือคนที่ดิฉันรู้จัก
ครับ
ไม่มีใครใช้สินค้าแล้วได้เงินกลับมาจากร้านค้าหรือว่าห้าง ดิฉันเชื่อแบบนั้น
ครับ ครับ ครับ
เชื่อมั่นใน Giffarine ค่ะ
ครับ
และไม่เคยมีใครได้ประกันชีวิตกลับมาถึงดิฉันขอแฟนทำแค่เดือนเดียวค่ะ
อืม ครับ
ทำเดือนเดียวดิฉันอยากได้ 5,000 ขึ้นตำแหน่ง Gold Star ดิฉันเอาสลิป นี่เลยค่ะไปบอกญาติพี่น้องว่าพี่นะ สินค้า Giffarine มีทุกอย่าง
ครับ
นะคะ สินค้าในชีวิตประจำวันเครื่องสำอางทุกสิ่งทุกอย่างเยอะแยะหมดเลยวันนั้นดิฉันได้ไปมาเห็นแล้ว
ครับ อืม อ่า
และนี่ดิฉันก็ได้ใช้แล้วด้วย และดิฉันก็ได้เงินปันผลกลับมา 360 บาท
ครับ
ดิฉันให้เขาเห็น แล้วมีประกัน120,000ด้วยนะพี่ถ้าพี่ทำพี่ซื้อสินค้าผ่าน
ครับ
1,500 พี่ก็ได้เหมือนกับดิฉัน ทุกคนได้ทุกคนค่ะ
ครับ ครับ
ดิฉันก็ทำไปค่ะ โดยพาตัวเองเข้าเรียนรู้ทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ เข้าไปศึกษาผลิตภัณฑ์จากคุณชวีวันค่ะ ท่านได้ให้ข้อมูลในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับ
และคุณสุรินทร์ก็ให้เรื่องราวของแผนธุรกิจต่างๆ และแนวคิดวิสัยทัศน์ทางธุรกิจ
ครับ
อาจารย์เอกคะ เดือนนั้นดิฉันอยากขึ้นตำแหน่ง Gold Star ด้วยยอด 45,000 ดิฉันทำไปถึงยอด
ครับ
96,000 PV ค่ะ
96,000 PV เดือนแรกเดือนเดียว
ค่ะ เดือนแรกเดือนเดียวค่ะ
เป้าหมายแค่ 45,000
ค่ะแล้ว
เกินสิเกิน
ค่ะเงินปันผลดิฉันอยากได้ 5,000 บาท
ครับ
ดิฉันได้ถึง 9,956 บาทค่ะอาจารย์
โอ้เกือบหมื่นเลยอะประมาณ 10,000
ตื่นเต้น
ครับนี่เงินได้ 9,000 กว่านี่ยังไม่รวมไอ้พวกโบนัสรายเดือนแต้มสะสมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็คือในเดือนนั้นดิฉันขึ้น Gold Star ค่ะ ขึ้น Gold Star
อ๋อ ต้องขึ้นก่อนถึงจะได้พวกโบนัสตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะขึ้น Gold Star ด้วยยอด 96,000 PV
ครับท่านผู้ชมครับเดือนแรกครับตั้งใจจะทำ Gold Star แต่ปรากฏยอดทะลุครับ
ค่ะ
ทะลุจากอะไรรู้ไหมครับเอาเงินปันผลเพียง360บาทนี่แหละครับไปเล่าให้ญาติพี่น้องฟัง หลายคนถ้ามองว่า 360 บาทเป็นเงินน้อยก็คงไม่ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าวิธีการพูดและประเด็นในการนำเสนออย่างที่คุณโสภาเล่าให้ฟัง ผมเชื่อว่าเงินจะน้อยกว่า 360 บาท ก็ยังสามารถสร้างยอดธุรกิจได้เป็นหมื่นๆได้เช่นกัน
ค่ะ
ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่เธอก้าวขึ้นสู่ทำเนียบตำแหน่ง Gold Star แล้ว ชีวิตของการเป็นนักธุรกิจเริ่มต้นอย่างไรต่อไป ช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ ผลิตภัณฑ์กิฟฟรีนกลูต้าเคอร์คูมาซีอีปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ